สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับในช่วง Book ครับสัปดาห์นี้นะครับผมมีหนังสือดีๆนะครับเรียกว่าเป็นอาหารสมองอีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นศาสตร์แห่งผู้นำจากสุดยอดวรรณกรรมไทยผมบอกชื่อไปเนี่ยหลายคนคุ้นชื่อหลายคนรู้จักหลายคนเคยอ่าน ก็คือนวนิยายเรื่องเพชรพระอุมานะครับของคุณพนมเทียนซึ่งตัวเด่นเนี่ยคือคุณรพินทร์ไพรวัลย์ถ้าเป็นคนรุ่น เก่านิดนึงเนี่ยอาจจะบอกว่าเคยอ่านหมดเลยแต่คนรุ่นใหม่จะบอกเคยได้ยินตอนนี้ผมอยู่กับคุณพรศักดิ์อุรัชชัยรัตน์นะครับซึ่งท่านเป็นนักเขียนแล้วก็จับประเด็นเรื่องเพชรพระอุมาเนี่ยมาเล่าในลักษณะของผู้นำในแบบไทยๆครับผมอยู่คุณพรศักดิ์แล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังไงครับในลักษณะที่เอาความเป็นผู้นำของตัวเอกในเรื่องใช่ไหมครับเข้ามา
ครับผม ครับ
เล่าให้ทุกคนฟัง
ก็เพชรพระอุมาจริงๆแล้วมันเป็นนิยายแนวผจญภัยแบบท่องป่า
ครับ
นะครับซึ่งเกิดขึ้นจาก หม่อมราชวงศ์เชษฐานะฮะเป็นผู้ก่อตั้ง
อืม
สร้างคณะเดินป่าที่นี้ขึ้นมานะฮะโดยการ
อืม
ว่าจ้างรพินทร์ไพรวัลย์เข้ามาเป็นพรานนำทางเพื่อไปค้นหาตามหาน้องชายซึ่งเดินทางเข้าไป
อืม ฮะ โอ้แล้ว หายไป
หายสูญหายเข้าไปในป่าซึ่งก็จะผ่านการผจญภัยมากมาย
อืม อืม
ซึ่งอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างการเดินทางจนกระทั่งพบตัวน้องชายเนี่ยนะฮะ
อืม
มันเป็นการแสดงถึงท่าแท้หล่อหลอมให้ชาวคณะรักกันเสียสละซึ่งกันและกันอะไรต่างมากมาย
อืม อืม
ซึ่งความสนุกมันเนี่ยมันนอกจากเรื่องของวิชาการเดินป่าแล้วเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ผจญภัยแบบบู๊กันสนุกสนานนะฮะนั่นคืออรรถรสของตัวนิยาย
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่ภาพที่ผมมองคือตัวผมเองงานประจำผมเป็นทำงานเป็นบริหารเป็นนักบริหารอยู่ในองค์กร
ครับ ครับ
เอกชน
ครับ
งานเขียนเนี่ยเป็นงานอดิเรกที่ทำอยู่ซึ่งส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็จะเขียนเป็นนวนิยาย
ฮะ อืม
ทีนี้ในงานประจำที่เราทำเนี่ยเราก็ต้องใช้เทคนิคหรือศาสตร์ของการบริหารงานอยู่เป็นหลัก
อืมครับ
ซึ่งในความที่เราเป็นผู้นำองค์กรด้วยเราก็จำเป็นจะต้องทำเอาไปสอนน้องฝึกน้องฝึกทีมงานนำองค์กรแล้วเราก็พบว่า
ครับ ครับ ครับ
เฮ้ยมันมีแต่องค์ความรู้จากต่างชาติอะ
อืม
เวลาจะหยิบจับเรื่องอะไรมาทำแต่ละทีจะมาพูดทีมันก็ยกเอาตำราของฝรั่งที่แปลเป็นไทย
ครับ
หรือที่ใกล้หน่อยก็มาจากเอเชียด้วยกันอย่างสามก๊กซุนวู
อืมอย่างสามก๊กนี่คนพูดกันบ่อยแต่แบบไทยๆไม่ค่อยนำมากัน
ใช่คำถามผมคือของคนไทยไม่มีหรือ
อืมครับ
องค์ความรู้ของคนไทยจริงๆไม่มีหรือ
ครับ
ดังนั้นเพชรมาผมมองว่านี่คือเพชรน้ำเอกของวงการวรรณกรรม
ครับ
แล้วสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในนั้นก็คือมันมีองค์ความรู้แบบไทยๆอยู่ในนั้นอยู่เพียงแต่ว่า
ครับ
ใครจะสกัดมันออกมา
อืมเห็นข้างในมีทั้งเรื่องโอ้ตั้งแต่ไฮไลท์เรื่องความเป็นใจนักเลงของคุณรพินทร์ไพวันนะครับความเป็นทีมแห่งผู้นำความซื่อสัตย์กตัญญูอยากให้ทางคุณพรศักดิ์ลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งว่า
ครับ ครับ
บุคลิกเด่นๆเลยที่อยากให้สังคมไทยได้เรียนรู้นิยายเรื่องนี้เนี่ยเป็นยังไงครับ
ครับ คืออย่างนี้ผม พอผมนั่งเริ่มนั่งอ่านเพชรพระอุมาอีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับ
เพื่อสกัดเอาจากเนื้อหาที่เป็นเชิง
ครับ
ของการบริหารจริงๆหรือความเป็นผู้นำจริงๆออกมาโดยพยายามไม่ไปดูในส่วนของเนื้อหานิยายที่เสนอเนี่ย
ครับ
ผมก็พบว่ามันมีองค์หลักๆอยู่ที่อยู่ในเนื้อหานี้ที่คิดว่านั่นแหละนั่นคือลักษณะของผู้นำแบบไทยๆซึ่งพอผมสกัดออกมาเนี่ยผมพบว่าอย่างเช่นใจนักเลง
ครับ ฮะ
ทุกวันนี้เราเรียกคนเอาว่าเกเรเกเรว่านักเลงซึ่งนักเลงโบราณจริงๆไม่ใช่นักเลงเนี่ยเป็นคนดีนะ
ฮะ
อันธพาลต่างหากที่เป็นคนไม่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องแยกตรงนี้ก่อน
ครับ
แต่พอแยกออกมาให้ดูแล้วว่าอะไรคือนักเลงอะไรคืออันธพาล
อืม
สิ่งที่ผมพบก็คือว่าพอผมหันไปมอง องค์ความรู้ที่ได้จากต่างชาติแปลมาจากที่นู่นที่นี่ก็ตามเนี่ย มันไม่มีอ่ะแต่พอมองในวัฒนธรรมแบบไทยๆคนไทยเราที่อยู่กันมาเนี่ยเฮ้ยเรามีอยู่นะนี่คือ
เออเรามีคำนี้อยู่ครับ
วัฒนธรรมไทยๆ
ใช่
ซึ่งผมพบว่านี่คือปัญหาตัวหนึ่งละที่เวลาผมเอาความรู้จากต่างชาติมาประยุกต์ใช้เนี่ย ในบ้านเราเนี่ย หลายเรื่องมันไปไม่รอดเพราะว่านิสัยคนไทย
เออ
วัฒนธรรมที่บ้านเวลาเขากลับไปที่บ้านไปสังคมพี่น้องที่บ้านมันไม่ใช่
มันไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่แบบฝรั่งเขาเออ
อย่างนี้ หรืออีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากในเรื่องของความกตัญญู
ของคุณรพินทร์ไพวันในเรื่องเนี่ยนะฮะ
คุณรพินเนี่ยพูดชัดเจนหลายรอบเลยโอเคผมแยกไว้สองประเด็นคือกตัญญูต่อบุพการี
ครับ
พ่อแม่อันนั้นผมว่าอันนี้เข้าใจกันง่าย
ครับ ครับ
แต่ความกตัญญูต่อคนที่เป็นครู
ครับ
คือถ้าศิษย์ไม่มีครูเนี่ย
อืม
ยังไงก็ก้าวหน้าไม่ได้
ฮะ
อันนี้มันเป็นอะไรที่ มันเป็นความสวยงามของวัฒนธรรมไทย
อืม
และนี่มันเป็นวัฒนธรรมไทยแท้ๆเลยครับว่า คือคนไทยเนี่ยนะเราเน้นเรื่องความกตัญญูใครที่มีความกตัญญูจะเจริญก้าวหน้า
ครับทั้งกับบุพการีทั้งกับครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ซึ่งบางทีวัฒนธรรมตะวันตกก็จะมองครูบาอาจารย์เป็นแค่เหมือนสอนหนังสือกันแต่มันไม่มีความลึกซึ้งถึงความเป็นครู
ก็มีก็ซึ่ง มีผลประโยชน์ตอบแทน
ใช่ฮะ
ก็คือแลกเปลี่ยนกันด้วยผลประโยชน์โอเคแต่คนไทยไม่ใช่
ฮะ ฮะ ฮะ
เมื่อมีจิตวิญญาณเป็นครูทุ่มเทให้ลูกศิษย์เต็มที่
ครับ ครับ
ผลตอบแทนจริงไม่ต้องพูดถึง
อืมอืม
เขาแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยทุกอย่างที่เขามีเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้เก่งเองนะ เขามีครูประสิทธิ์ประสาทมา
ได้รับ ความรู้มาจากครู
แล้วเราเคารพครู
อืม
เชื่อไหมครับว่าในที่ทำงานจริงๆพอผมมองย้อนกลับไปเนี่ยผมพบว่า ลูกน้องผมหลายคน ก็มองผมทำงาน และพยายามที่จะ เรียนแบบว่าผมทำอะไรผมคิดยังไงถึงทำแบบนั้น
เรียนรู้ ครับ อืม
เรียนรู้สิ่งที่ดีๆที่เรามีแล้วก็จะลองทำตาม จริงๆแล้วเวลาเราทำงานในองค์กรต่างๆผมบอกได้เลยฮะคนที่เป็นหัวหน้าเราเป็นครูให้กับลูกน้องอยู่ตลอดเวลาโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วก็ทุกครั้งที่ผมบอกกับทุกทีมว่าไอ้เรื่องนี้พี่ไม่ได้รู้มาเองนะ
อืม อืม
พี่ไม่ได้คิดเอง
ก็เรียนกันมาอีกทีหนึ่ง <laughs> อ่ะ
ใช่ ก็มีหัวหน้าเก่าของพี่อันนี้พี่ก็ได้มาจากคนนู้นอันนี้พี่ก็ได้มาจากคนนี้
อ่า อ่า ครับ
มันเป็นการบ่งบอกถึงความอ่อนน้อม
ครับ
ความเคารพที่เรามีต่อผู้หลักผู้ใหญ่
อืม ครับ ครับ
นี่คือวัฒนธรรมซึ่งแน่นอนฮะเรื่องนี้ก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่พอเราเอาองค์ความรู้ของต่างชาติมาแท้ๆ มาใช้งานในการบริหารองค์กรบ้านเรา
ครับ
มันก็เกิดปัญหา
อืม
เพราะว่าเขาจะไม่เข้าใจคำว่าทำไมจะต้องกตัญญูอะไรกันขนาดนั้น
นี่เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นจริงๆมีหลายบทหลายตอนมากที่ดึงออกมาทีนี้
ถูกต้อง ครับผม
ผมถามแทนท่านผู้ชมแล้วกันคือบางท่านเนี่ย